ในบทนี้เราจะไปดูเครื่องมือตัวอื่นๆของ Facebook Page กันบ้างนะครับ ว่าเวลาที่เราสร้างเพจขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะตั้งเวลาล่วงหน้าในการโพสต์จะต้องทำยังไง ไปดูกันเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็จะใช้เพจ June Venture มาเป็นตัวอย่างนะครับ เราเข้าไปที่แท็บคำว่า More นะครับ More ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Publishing tools มันก็จะขึ้นมาว่า we are moving to Creator Studio ก็คลิกต่อเลยนะครับ คลิกต่อครับ ก็จะมาขึ้นที่หน้านี้ขึ้นที่เป็น Creator Studio นะครับ มันจะประกอบไปด้วย all posts นะครับ ประกอบไปด้วย all publish ประกอบไปด้วย schedule นะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วย draft นะครับ แล้วก็ expire ก็จะมีแต่ละอัน status ไม่เหมือนกัน เราลองมาดูนะครับ ลองมาดูว่าสมมุติเราจะสร้างโพสต์โดยการตั้งเวลาล่วงหน้าเนี่ย เราก็ไปที่ create post นะครับ แล้วก็จะมีแท็บด้านขวาขึ้นมาเหมือนกับตอนที่เวลาเราจะสร้างคอนเทนต์หรือสร้างโพสต์อะไรก็ตาม เราอาจจะบอกว่า พบกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ เร็วๆนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่รูปเข้าไปนะครับ รูปเราก็เดี๋ยวลองหาดูนะครับ จากในสมมุติเราบอกว่ารูปอันนี้คือรูปของการเปิดตัวสินค้าใหม่ เดี๋ยวหาสักรูปหนึ่งขึ้นมา รูปอันนี้ก็ได้นะครับ ใส่ได้หลายรูปนะครับ ใส่ได้หลายรูปนะครับ ก็เขียนเขียนอื่นๆไปนะครับ ตามวิธีการที่เราได้ดูกันไปในก่อนหน้านั้นแล้วในเรื่องของการทำ Content Marketing พอเสร็จปุ๊บ ถ้าเราปกติเนี่ยเราแชร์ now มันก็คือการโพสต์ทันที แต่ถ้าเราไม่แชร์ now นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ จะมี schedule นะครับ มี back date แล้วก็จะมี save draft สมมุติว่าสมมุติว่านะครับ เราทำเรียบร้อยแล้วเราจะตั้งตารางนะครับ ตั้งตารางอันนี้นะครับ โพสต์นี้เราจะให้โพสต์ในวันที่ สิบห้า นะครับ เวลาสมมติ เก้าโมงเช้า เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ตั้งเป็นโพสต์ แล้วอย่าลืมกดตรงนี้อีกทีนะฮะ schedule post อีกทีหนึ่ง เขาก็จะบอกว่า successful successfully posted on June Venture อ้าว ลองมาดูนะครับว่ามัน successful จริงหรือเปล่า เราก็ไปดูที่ตัวที่เป็น schedule นะครับ ตัว schedule มีไหมนะครับ เราลองดู all post นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ โผล่ขึ้นมา อันนี้ก็จะบอกไว้เรียบร้อยเลย บอกว่า post status อันนี้คือตั้งเวลาไว้ละ เดือนนะครับ มันจะขึ้นอันข้างหน้านี่คือเดือนตามด้วยวันที่แล้วก็ปีแล้วก็เวลานะครับ อันนี้ก็จะบอกไว้เรียบร้อย สมมติเราดูคลิกเข้าไปดูคอนเทนต์ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับพบกับการเปิดตัวเร็วๆนี้ แต่ถ้าเราอยากแก้ไขอะไรอีกล่ะทำได้ไหมก็ทำได้เลยนะครับ เราก็เขียนว่าดีลพิเศษสมมตินะพบกับโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะ สิบ ท่านแรก ก็ได้นะครับ ก็เข้าไปแก้ไขแล้วก็เซฟอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ก็จะเป็นการเข้าไปแก้ไขตัวโพสต์ที่เราตั้งเวลาไว้ล่วงหน้านะครับ สมมุติเมื่อกี้เนี่ยมันมีมันมี draft นะครับ draft ค้างอยู่ตัวหนึ่ง ตัว draft เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเซตโพสต์ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันยังไม่เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถ save as draft ได้เหมือนที่เมื่อกี้ตอนในแท็บที่เราบอกว่าจะให้ให้ post now เลยไหมนะครับ post now จะจะ schedule หรือว่าจะ draft นะครับ แล้วถ้าเป็น draft เนี่ยเราต้องการที่แก้ไข เห็นไหมมันก็จะบอกว่า draft เนี่ย save ครั้งหลังสุดเมื่อตอน แปดโมงกว่า ถ้าเราจะไปแก้ไขตัว draft ตัวนี้นะครับ แก้ไขตัวนี้บอกว่าทำนะครับ เราบอกว่า ตัวนี้มันก็จะขึ้นมาพบกับสินค้าใหม่เร็วนี้นะครับ เราลองไปอีกทีนะฮะ บอกว่า พลาดไม่ได้ เซฟนะครับ ตรงนี้ draft ก็จะมาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราจะแก้ไขตัว draft ตัวนี้นะครับ edit post เราเปลี่ยนมาเป็น เอาตัว draft เนี่ยสมมติเราแก้ไขไปเรียบร้อยแล้ว ก็เอาตัว draft เนี่ยมาตั้งเป็นตัวโพสต์ตัวถัดไป สมมติเราตั้งเป็นวันที่ สิบหก ตอน เก้าโมงสิบสอง นะครับ แล้วก็กด schedule ไป มันก็จะหายไปจาก draft แล้วเห็นไหมฮะนะครับ เอาโพสต์ก่อนนะครับ ในช่อง draft นี่จะหายไปแล้ว มันก็จะไปโผล่ที่ตัว schedule ตัวนี้แทน ซึ่งจะปรากฏว่าจะมี สอง โพสต์ที่เราเตรียมตัวล่วงหน้า ที่โพสต์เตรียมตัวล่วงหน้าไว้นะครับ ก็จะมีโพสต์วันที่ สิบห้า หนึ่งโพสต์ แล้วก็โพสต์วันที่ สิบหก อีกหนึ่งโพสต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิธีการในการที่เราอัปเดต อัปโหลด ตัวภาพด้วยการโพสต์ล่วงหน้า แต่จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงด้านขวามือ ขวามือตัวนี้ถ้าเราอยากอัปโหลดวิดีโอล่ะ เอาลองดูบ้างนะครับ สมมุติเราอัปโหลดวิดีโอตรงนี้นะครับ เราบอกว่าเป็น single video นะครับ เขาก็จะถามมาให้เลยบอกเอาเป็นตัวไหนดีนะครับ สมมุติผมบอกว่าผมเอาอัปโหลดอันนี้ก็ได้นะครับ abdominal woman นะครับ open ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะมีให้เราใส่คำว่า title นะครับ สมมติอันนี้เมื่อกี้มันคือ ab abdominal women นี่คือ six pack นะการทำทำ six pack ของคุณผู้หญิง เราก็ใส่ไปนะครับ หน้าท้อง แบนราบ ด้วยการออกกำลังกาย วันละ ห้า นาที สมมตินะครับนะฮะใส่ไปมันก็จะมีตรงนี้ด้วยแท็กแท็กเอาไว้อะไรแท็กอันนี้ก็จะเหมือนแฮชแท็กนะครับ เป็นการ shortcut เวลาคนจะมา search หาตัว keyword เนี่ย ก็จะมาเจอไอตัว content ของเราได้ เพราะฉะนั้นเราอันนี้เราอาจจะบอกว่าแท็กเราอาจจะเป็นหน้าท้องแบนราบ ก็ได้นะครับ ได้มากกว่าหนึ่งคำนะครับ เราบอกว่า six pack นะครับอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ใส่ไปได้หลายๆคำเลยก็ได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น preview ตัววิดีโอนะฮะ preview ตัววิดีโอเสร็จแล้วก็ นะครับ พอเราใส่รายละเอียดนะครับ ใส่ title ไปแล้ว ใส่ content เรียบร้อย ใส่แท็กไปเนี่ย ทีนี้เขาก็บอกว่า thumbnail thumbnail ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะครับ การทำวิดีโออะไรเนี่ย thumbnail ก็คือตัวหน้าปกวิดีโอนะครับ คนจะดูมากดูน้อยเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับตัว thumbnail ด้วยเหมือนกัน สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบภาพนี้เนี่ยนะครับ เราจะเอาภาพนี้มาเป็น thumbnail มันก็จะ suggest ขึ้นมาให้นะครับ จากในวิดีโอ หรือถ้าเราไม่ชอบล่ะนะครับ ถ้าไม่ชอบเราอาจจะ add image ด้วยตัวของเราเองได้นะครับ เราก็บอกว่า add image สมมุติบอกว่าเราชอบเอ่อตัวนี้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกันนะนะ แต่สมมติเราบอกเอานี้เป็นหน้าปกนะฮะ ก็ thumbnail ก็จะเปลี่ยนไป ตัวนี้ก็จะเป็นรูปหน้าปกอพอเราดูเราตกลงแล้วเราก็กด next นะครับ พอ next เสร็จมันก็จะถามต่อว่า publish now เลยไหมนะครับ หรือว่าเป็น premiere premiere ก็เป็นแบบเป็นรอบปฐมทัศน์ premiere นะครับ schedule อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือตั้งเวลานะครับ แล้วก็ save as draft ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวที่เป็น content สมมุติเราบอกว่าตัวนี้เหมือนกันเราตั้งเวลาล่วงหน้า เราเป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ตอน เก้าโมงเช้าเก้าโมง เก้าจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้มัน พี เอ็ม ต้องเปลี่ยนเป็น เอ เอ็ม โอเค ก็เช็ดดูไปนะครับ ตัวนี้ status เขาจะบอกว่า video post schedule on April สิบเจ็ด เรียบร้อย เห็นไหมครับ ในตารางการโพสต์ล่วงหน้าของผมตอนนี้ก็จะมี สาม โพสต์ด้วยกันละ ที่ประกอบไปด้วยตัวภาพนิ่ง สอง อัน แล้วก็ตัวที่เป็นวิดีโออีก หนึ่ง อัน วิดีโอนี้มันจะ processing นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการตรวจทานตัว content วิดีโอนะครับ แล้วอีกสักพักหนึ่งเนี่ย พอตรวจทานเรียบร้อยมันก็จะเป็น schedule ก็เสร็จเป็นอันเสร็จเรียบร้อยในเรื่องของการตั้งเวลาโพสต์คอนเทนต์ล่วงหน้านะครับ ในบทนี้เราก็จะได้เห็นวิธีการนะครับว่าการใช้แท็บเครื่องมือของ Facebook อีกแบบหนึ่ง ในเรื่องอำนวยความสะดวกให้เราในการทำการโพสต์ตั้งเวลาคอนเทนต์ล่วงหน้านะครับ ว่าจะเป็นภาพนิ่ง หรือว่าจะเป็นวิดีโอนะครับ แต่เข้าไปแก้ไขหลังจากที่ตั้งเวลาไปแล้วจะทำยังไง ก็ทำได้นะครับ ลองไปทบทวนแล้วลองทำกันดูนะครับ มีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาใน inbox นะครับ ขอบคุณครับ